อย่าลืมกดติดตามช่อง Next-Gen Motor ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด การวิเคราะห์เทคโนโลยียานยนต์ และการอัปเดตรถแห่งอนาคตอย่างครบถ้วนติดตามชมจนจบเพื่อดูรายละเอียดเต็มรูปแบบของ Mitsubishi Grandis SUV ปี 2027 รุ่นใหม่ที่กลับมาพร้อมรูปลักษณ์สุดเท่พลังแรง และฟีเจอร์สำหรับครอบครัวอย่างแท้จริง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ Mitsubishi Grandis ปี 2027 กลับมาอีกครั้ง ในฐานะ SUV ขนาดใหญ่ เต็มรูปแบบ ซึ่งแตกต่างจากโฉมก่อนหน้าที่เคยเน้นด้านความอเนกประสงค์ของรถ MPV รุ่นใหม่ นี้มีความพรีเมียมสปอร์ตและทรงพลังมากขึ้น พร้อมลงสนามแข่งขันในตลาด SUV เต็มตัวที่ดุเดือด โดย Mitsubishi ตั้งใจจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของทุกแบรนด์ในเซกเมนต์นี้ ดีไซน์ภายนอกของ Grandis ใหม่โดดเด่น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์และกันชนหน้าที่ดูดุดันเส้นสายข้างตัวรถดูปราดเปรียวขึ้น พร้อมล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วขณะที่ด้านหลังออกแบบอย่างมีสไตล์ด้วยไฟท้ายเลดแบบแนวยาว และสปอยเลอร์บนหลังคาที่เสริมความสปอร์ตให้ชัดเจน เครื่องยนต์มีให้เลือก 2 แบบรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2 4 ลิตรเทอร์โบมีไว้กำลังสูงสุด 245 แรงม้าแรงบิด 375 นิวตันเมตร เหมาะกับการใช้งานในเมือง และชีวิตประจำวันส่วนรุ่นท็อปสุดคือเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.0 ลิตรผสานระบบปลั๊กอินไฮบริดมอบกำลังรวมกว่า 340 แรงม้า และประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยมมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super All WHEEL Control ของ Mitsubishi ที่ให้การยึดเกาะและสมดุลบนทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสาร Grandis 2027 ให้ความรู้สึกหรูหรา และกว้างขวางเบาะหุ้มหนังแท้การตกแต่ง ด้วยอลูมิเนียม และไฟ Ambient LED มีที่นั่งรองรับ 7 คนเต็มรูปแบบแถวที่ 2 ในรุ่นสูงสุด ใช้แบบกัปตันซีท ให้ความรู้สึกเหมือนห้องโดยสารชั้นธุรกิจพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อพับเบาะหลังจะมีมากถึง 2,200 ลิตรรองรับการเดินทางไกลได้สบาย ด้านเทคโนโลยี Grandis ใหม่นำหน้าในหลายจุดด้วยหน้าจอกลางขนาด 14.6 นิ้ว รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย พร้อมชุดลำโพงบ12 ตัวและหน้าปัดดิจิทัล ขนาด 12 3 นิ้วคอนโซลกลางออกแบบใหม่ ให้ใช้งานง่ายมีแท่นชาร์จไร้สายระบบปรับอากาศอัตโนมัติหลายโซน และผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียง ที่ใช้ AI อัจฉริยะ Mitsubishi Connect ยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA การตรวจสอบรถแบบเรียลไทม์และฟีเจอร์ควบคุมรถจากระยะไกล ด้านความปลอดภัย Grandis 2027 มาพร้อมแพ็กเกจ Safety Shield 360 ของ Mitsubishi ที่ครอบคลุมระบบช่วยขับขี่อย่างครบถ้วน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมช่วยควบคุม เบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคัน 360 องศา พร้อมผ่านการทดสอบความปลอดภัยระดับ 5 ดาวแล้ว จากมาตรฐานสากล เมื่อขับจริง Grandis ให้ความรู้สึกมั่นใจมากขึ้น ด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าที่ตอบสนองแม่นยำ ช่วงล่างปรับจูนใหม่ ให้ขับนุ่มนวลและมั่นคง พร้อมระบบเก็บเสียงที่ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบยิ่งขึ้น รุ่นที่มีโหมดสปอร์ต ยังให้การตอบสนองคันเร่งเร็วขึ้น และพวงมาลัยแน่นขึ้นเหมาะกับคนที่ต้องการขับสนุกด้วย สรุปแล้ว Mitsubishi Grandis ปี 2027 คือ SUV ขนาดใหญ่ ที่รวมพลังความแรงความสบายเทคโนโลยีล้ำสมัย และพื้นที่ใช้สอยได้อย่างลงตัวเหมาะ ทั้งสำหรับครอบครัวและคนที่มองหารถ SUV ที่ดูโดดเด่น มีสมรรถนะ และฟีเจอร์ครบถ้วนถ้าคุณกำลังมองหารถใหม่ ที่พร้อมทั้งความหรูหรา และการใช้งาน Grandis ควรอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของคุณอย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามช่อง Next